สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมจ้า มื้อนี้สาวพิกุลสิพามากินข้าวเที่ยงพี่น้อง เมนูเร่งด่วนในวันทำงานเนาะค่ะ สาวพิกุลก็ได้ตำบักถั่วใส่บักขามเปียก อันนี้กับผักกาดหิน ไข่เจียวข้าวสวยมาพี่น้องมา บ่เว้าหลายใหญ่ห่างจวดจาดฟาดบึ้ม ความหิวไม่ปรานีใครเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้สาวพิกุลเฮ็ดงานเด้จ้า งานหลายหลายเนาะจ้า วันจันทร์ แพ็คของส่งลูกค้าพี่น้อง ขออนุญาตใช้มือ แซ่บคือเก่า เมนูเร่งด่วนที่อร่อยๆ เนาะจ้ะ อยู่บ้านเฮาเนี่ยเฮ็ดงานเมื่อยๆ แล่นไปกินก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ บ่งั้นก็อาหารตามสั่งก็แล้ว แต่อยู่นี้นี่อยากกินอะไรต้องทำเองนะคะ แซ่บ มักตำบักถั่วใส่อันบักขามเปียกนะจ๊ะ มันแซ่บดี อากาศมื้อนี้ก็ลมแฮงแฮง จักหน่อยหนึ่งก็ฝน จักหน่อยหนึ่งก็ลูกเห็บ จักหน่อยหนึ่งก็แดดออก อันนี้เอานอนบ่ได้พี่น้อง อร่อย ผักอันนี้พี่คนไทยอยู่ เพิ่นให้มาเมื่อวานนั่น บักเห็บตกอีกแล้ว เพิ่นให้มาจากตลาดนัดเนาะจ้ะ ลาวปลูกไว้หลาย บักเห็บตกคักแท้ ทั้งลมทั้งบักเห็บ บางพื้นที่มื้อนี้ก็เล่นสงกรานต์เป็นมื้อสุดท้ายเนาะจ้ะ แต่ว่าบางพื้นที่ก็จะมีวันไหลๆ ไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะ โอ้ยฝนแม่ มืดปึ๊ดตื้อเลย เนี่ยเสียงบักเห็บมา ถึงหน้าต่างนะจ๊ะ เป็นมืดๆ สงสัยต้องเปิดไฟได้เนี่ย เปิดไฟแล้วแจ้งๆจังซี่นะแม่เว้ยเนาะ ทั้งฝนทั้งลมโอ้ ปั่นผ้าหัวแต่แล้วว่าเสือออกไปตากโอ้ยฝนเอ้ยฝน โคบา เมนูง่ายๆเนาะค่ะบ้านเฮาแฮ่งแต่หากินง่ายถั่วผักอีหยังแบบนี้เนาะจ้ะผู้ใดอยากก็ไปเฮ็ดกินเด้อจ้ะเด้อ ฟ้าวกินฟ้าวอิ่มจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำงานต่อ ถั่วที่สามีซื้อมาฝากอะจ้ะเนี่ย ตำได้3เที่ยอยู่จ้ะ กินคำสุดท้ายแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิขออนุญาตไปกินหลังไมค์เนาะจ้ะ แซ่บมาก เผ็ด จ้า จังใดคลิปนี้สาวพิกุลขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย